ค่ะสวัสดีค่ะกลับมา ไม่ตรงรอกลับมาใหม่กลับมาอีกครั้งกับ channel นะหลังจากที่หายไปนานมาก วันนี้ก็คิดว่าหลายๆคนคงรอคอยคลิปนี้อยู่นั่นเอง คลิปอะไรเอ่ย ก็เป็นวิธีสอนเก็บเงินจาก Channel Admin เองนะคะ นี่เป็นกระปุกที่แอดมินเก็บไว้รอ comeback นะจ๊ะ เก็บไว้ตั้งแต่ เดือนที่แล้วเนาะ ประมาณเดือนครึ่งเดือนกว่าๆแล้ว ก็ เยอะ เยอะอยู่เด้อ แล้วบางท่านก็ประกาศออกมาแล้วนะคะว่าจะ comeback เดือนกันยายน ซึ่งเราจะมีวิธีตังเก็บไว้สำหรับซื้ออัลบั้มนะคะแบบนี้ อัลบั้มพี่อยากได้ พี่คิดว่าอัลบั้มเนี้ยคุ้มมากเลย ปกปึกอะไรเงี้ย ก็เอาไว้มี ถ้าอัลบั้มมันอันไหนที่คิดว่า ที่คิดว่า กระจิตริดแบบ อันนี้คุ้มน้อยสุด อยากได้แบบ ยังอะไรเงี้ย แต่ว่าจะบอกว่านอกจากนี้แล้วยังเป็นวิธีเก็บเงินที่ช่วยทำให้เรารู้จักอดออมนะคะ ไม่ได้จะเก็บเฉพาะไปซื้ออัลบั้มอย่างเดียวเนาะ เราก็ต้องแบ่งด้วย อ่าหลายคนถามเข้ามาตอนนี้ในเฟซแอดมินนะคะ ตอนนี้เคสเหลือ ตอนนี้แอดมินเอาเคสมาเซลแล้วนะคะ เหลืออันละร้อยนะขาดทุนไปอีก เหลือ อาร์ เก้า Plus iPhone หก แล้วก็ iPhone ห้า นะคะ แล้วก็ เจ เจ็ด Prime แล้วก็ เอฟ วัน เอส นะคะ ก็มาขอดูรายอะไรกันได้เนาะ ใครที่สนใจก็เมนไว้นะคะ วันนี้จะไปส่งอีก แล้วก็เหลือ iPhone เจ็ด เออ ลืมพูดไป อ่า เหลือเท่านี้แล้ว แล้วก็ของใหม่ที่คนอื่น คนหลายๆคนรออยู่ไม่เอามาแล้วนะจ๊ะ เพราะว่า จะบอกว่าอะไรดีอ่ะ ก็ไอเคสที่เหลือๆกันอยู่เนี่ย ก็คือคนที่สั่งแล้วไม่เอานะคะ ก็แอดมินก็ไม่เข้าใจเนาะ ไม่ได้ขายแพงขายละร้อยร้อยห้าสิบบาทสั่งแล้ว สั่งแล้วไม่มาเอาคือ คือเขาก็ไม่เอาก็แอดมินก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ไม่เป็นไร ส่วนของ K-pop จะกลับมาขายตอนเดือน เดือนที่บางทัน comeback นะ เพราะว่ายังไม่ได้ไปสั่งของนะคะ โอเคมานะคะ ก่อนอื่นการที่เราจะเก็บเงินได้เนี่ย เราต้องรู้ใช่ไหมคะว่าเรามีกำลังเก็บวันละเท่าไหร่ ทำไมถึงต้อง ทำไมถึงต้องเก็บเงิน พี่ว่าหนึ่งนะคะ ฝึกตัวเอง ให้มีระเบียบวินัยมากขึ้น สองถามเวลาเรามีฉุกเฉินทำรายงานหรืออะไรเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องลำบากคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้เป็นกระปุกนะ แต่ข้างล่างมันหักไปเนาะ แนะนำให้ใช้เป็นกระปุกอีกแบบหนึ่งดีกว่านะคะน้องๆ อันนี้แอดมินนับไว้นะ ได้เกิน หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะคะ โดยมากถ้าเก็บแนะนำให้เก็บทุกเหรียญเลย วันไหนที่มีเหรียญมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปใช้มันนะคะ แล้วหลายคนจะถามว่า อ้าวพี่ปัดแล้วเก็บวันละเท่าไหร่ แล้วแต่เราค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะคิดให้ดูนะว่าเก็บวันละเท่าไหร่ได้อะไร แล้วก็ บางคนอยากไปคอนเสิร์ต แต่ถ้าไม่เริ่มเก็บเงินตั้งแต่ตอนนี้ ก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าถึงเวลาเราไม่มีเงินซื้อบัตรจริงไหม หรือถ้ายังไงก็เดี๋ยวอันนี้ไม่ได้เก็บแค่นี้เดี๋ยวต้องเก็บเป็นแบงค์ด้วยนะคะ นี่ นี่เด้อเวลาแอดมินใส่ก็ใส่ใส่อย่างนี้เลย แล้วเงินเนี่ยได้มาจากอะไรการทำงานแล้วก็ขายของนู่นนี่นั่น อันนี้จะเป็นเหรียญนะคะ เวลาเรา แอดมินจะสอนนะ เวลาเรานับเราก็แยกแยกประเภทของเหรียญก่อนใช่ไหม อ่ะแยกประเภทของเหรียญ ส่วนเหรียญห้าสิบตังค์เราก็ไม่ต้องไม่ต้องไปนับนะคะ เอาไว้เอาไว้ทำบุญหรืออะไรก็ว่าไปเนาะ โดยมากทำไมแอดมินถึงบอกว่าใส่ทุกเหรียญที่จริงอ่ะถ้าอยากได้แบบเยอะๆใส่เฉพาะเหรียญสิบก็ได้นะคะ เหรียญสิบเหรียญห้าเนาะ เหรียญห้าเหรียญห้านี่มีเยอะเลย เนี่ยค่ะ แยกไว้ แล้วก็เหรียญบาทเอาไปแลกกับ เซเว่นอีเลฟเว่นอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะเราแยกอย่างเงี้ยไว้ ส่วนเหรียญห้าสิบยี่สิบห้าเราก็เอาไว้ทำบุญก็ได้เนาะตามตามวัด เดี๋ยวขอตัวเก็บ เหรียญก่อน ก็เป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งเนาะ ก็ถ้าไม่ติดขัดปีหน้าแอดมินจะไปเกาหลีนะคะ ถ้าคอนแบบคอนยังไม่มาชนเดือนเมษาอะไรอย่างงี้อีกทีนึง ไปแน่นอน จะไป จะไปทำถ่ายคลิปแบบเที่ยวเกาหลีด้วย จะต้องดูก่อนกลัวติดตมเหมือนกัน ก็ต้องเตรียมเงินประมาณสามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น อันนั้นคือแบบเที่ยวแบบเต็มที่เลยนะคะ ก็จะไปแบบไม่มีไกด์ไปคนเดียว คนเดียวสิ โอเค เรามาเริ่มที่ตอนนี้เห็นผิวไหมแปลกๆ มันเป็นลมพิษขึ้นเต็มเลยยังไม่หายเลยนี่คันมาก โอเคค่ะ ต่อไปมันจะเป็นวิธีเก็บเงินนะคะ แอดมินทำอันนี้ไว้เนาะ ลายมืออาจจะเร็วนิดนึง อ่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเก็บเงินเราต้องเขียนก่อนเลยค่ะ เป้าหมาย ลายมือก็ แย่อีกแล้ว อ่ะ เรามีเป้าหมายอะไรเราก็เขียนไป อ่ะ สมมติข้อแรก ไปคอนเสิร์ต อ่ะ ไปคอน ข้อที่สอง อ่ะ สมมติ สมมตินะ อืม ซื้อ อัลบั้ม อ่ะ แล้วข้อที่สามเนี่ย ใช้จ่ายอื่นๆ แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราเนาะ ลายมือแย่มากเลย โอเค ทีนี้ เราก็จะแบ่งค่ะ สมมติ เด็กผู้หญิงอ่ะ เด็กผู้หญิงวาดก่อน ลาย เฮ้ <laughs> เด็ก อ่ะ ติดตามให้ถึง สามพัน ซับนะ เดี๋ยวแอดมินจะแจกกระเป๋าสกินคำว่า บี ที เอส นะคะ แล้วก็ถึง ห้าพัน subscribe เมื่อไหร่ก็ไม่ได้ จะบอกว่าไอ้ที่ยอด sub อะไรนี้ไม่ได้ได้เงินนะคะ คลิปวิดีโอ เอ่อ จะบอกว่าจะสอนทำเสื้อยืดสกรีนนะคะ อ่ะ เด็กผู้หญิงคนนึงเนาะ อ่ะ เด็กผู้หญิงคนนึงได้เงินมา ไปโรงเรียนวันละ สองร้อยบาท คูณเจ็ดวัน อาทิตย์หนึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้ได้เงินไปเรียน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ซึ่ง เราจะเอา สองร้อย คูณแค่ ห้า วันค่ะ เราก็จะใช้ หนึ่งพัน บาท อีก สี่ร้อย บาทเราก็สามารถเก็บเป็นรายอาทิตย์นะคะ สี่ร้อย คูณสี่ ก็ หนึ่งพันหกร้อย เราได้ หนึ่งพันหกร้อย ต่อเดือน อ่ะ เอา หนึ่งพันหกร้อย คูณสิบสอง ปีหนึ่งก็จะได้ หนึ่งเก้าสองร้อยค่ะ หนึ่ง สิบร้อยพันหมื่น หนึ่งหมื่นนะคะน้องๆ นี่ แต่บางคนอาจจะไม่ได้เยอะเท่านี้ อ้าว แล้วมีวิธีเก็บยังไง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอาไว้ใช้เรื่องเรียน กินขนมนู่นนี่นั่น อีก สามสิบ เก็บออมค่ะ อ่ะ หลายๆคนอาจจะคิดว่า อ่ะ แล้วมันจะเก็บยังไง หนึ่ง สมมติ หนูชอบกินน้ำไอ้นี่มาก โกโก้ปั่น โอริโอ แก้วละ สามสิบห้า บาท เป็นเงินสุทธิที่หนูจะต้องจ่าย หนึ่งครั้ง ห้าวัน ถูกไหม อ่ะ หนูเอา สามสิบห้า คูณห้า ลูก หนูเสียไปหนึ่งอาทิตย์กับค่าน้ำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทแล้วค่ะ อ้าว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แล้วถ้าหนูเปลี่ยนจากโอริโอปั่นของหนูเป็นน้ำเปล่า อ่ะ ตีให้ซะน้ำเปล่าขวดละสิบคูณห้า หนูจะได้เสียค่าน้ำแค่ห้าสิบบาท แต่ถ้าใครที่มีตู้กด หนูก็ใช้ตู้กดไปนะคะ อ่ะ หนูจะประหยัด เดี๋ยวนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทจะได้เป็นตังเก็บ พี่คิดอย่างนี้นะคะ ขนมอะไรนะ เราอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ก็สามารถซื้อให้เราอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็แต่ไม่ใช่เก็บงกจนไปเบียดเบียนคนอื่นนะคะ อันนั้นไม่แนะนำเนาะ เวลาจะเก็บเงิน อาจจะเก็บสัก อ่า เดี๋ยวแอดมินจะคิดให้ดูนะคะ อันนี้แนะนำนะ อันนี้นอกจากได้เงินเก็บแล้วยังลดความอ้วนได้ด้วย เลค่ะ ซองละยี่สิบบาท หนูกินแม่งทุกวันเลย ห้าซอง ห้าวันก็หนึ่งร้อยบาท ถ้าหนูเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยบาทกินเล เป็น เอ่อ ซื้อขนมแค่สี่สิบบาท เก็บหกสิบบาท ต่ออาทิตย์ หนูก็จะได้ตังเก็บ สองร้อยสี่สิบบาทต่อเดือน สำหรับแค่ค่าขนมอย่างเดียวนะ เออ และที่สำคัญยังช่วยลดความอ้วนด้วยนะคะ ไม่ต้องกินเนาะขนมขบเคี้ยว แล้วก็ทฤษฎีเก็บตังค์นี้ไม่ ก็ไม่ต้องไปเดือดร้อนใครเนาะ อย่าอดจนเดือดร้อนตัวเอง เป็นลมกินแต่น้ำ เห็นบางคน มีนะคะ มีนะ กินแต่น้ำ ไม่ใช่นะคะ การประหยัดการออมเงินเนี่ย หนึ่ง ไม่เดือดร้อนตัวเอง สอง ไม่เดือดร้อนผู้อื่น สาม ฝึกวินัยแก่ตนเอง แต่ไม่ใช่ว่าจะอดอาหารจนผอม อาจจะมีอาจสิ้นเดือนไปกินอะไรอร่อยๆก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะคะ ถ้า เริ่มเก็บเงินจากเบสิก ซึ่ง หนูจะเก็บตอนนี้หนูเพิ่งอายุสิบกว่าขวบค่ะ แต่หนูจะอยากไปดูคอนเมื่ออายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่า หนูเก็บไปเลยค่ะ วันละสิบบาท สิบบาท วันหนึ่ง คูณสามสิบ เดือนหนึ่งได้สามร้อย ปีหนึ่งได้เท่าไหร่คะ สิบคูณสาม หกห้า ได้สามพันหกร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือเก็บขั้นต่ำ ยี่สิบบาทล่ะ ปีหนึ่ง อยากเห็นว่ายี่สิบบาท เดือนหนึ่งได้หกร้อยนะ ยี่สิบคูณสามสิบเนี่ย เดือนหนึ่งได้หกร้อย ปีหนึ่งได้เจ็ดพันสามร้อยนะคะ เจ็ด เป็นคนพม่าเหรอ เจ็ดพันสามร้อย อ่ะ สามสิบบาท คูณไปเลย สามสิบบาท ปีหนึ่งเก็บได้หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบบาท สี่สิบบาทก็ได้หมื่นสี่หกพันห้าสิบบาท ก็ได้หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบบาท หกสิบบาทก็ได้สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท อ่ะ เห็นจำนวนเงินไหม เห็นไหมคะ เห็นไหม ถ้าเก็บเป็นรายเดือน ยี่สิบบาท สามสิบวันก็ได้หกร้อย สามสิบบาท สามสิบวันก็ได้เก้าร้อย สี่สิบบาท สามสิบวันก็ได้พันสองนะคะ ปีหนึ่งก็ตามนี้เลยเหมือนกันเนาะ ที่แอดมินอยากจะบอกก็คือ เก็บตังค์เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นการนิสัยอดออม สมมติอ่ะมีอยากไปเกาหลี แอดมินจะไปเกาหลีใช่ไหมสมมติ ไม่ใช่สมมติออกไปจริง ค่ากินที่พักที่เที่ยวรวมๆแล้วนะ ไปสี่วัน ก็ตกอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาท เงินวอนถูกกว่าค่ะ อ่า ตีค่าเครื่องบินไปกับ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แอร์เอเชีย หนึ่งหมื่นสี่ ลบ ก็เหลือ สองหมื่นห้าพัน ไว้สำหรับที่พักแล้วก็ค่ากินค่าช็อปค่าซื้ออัลบั้ม ซึ่งอัลบั้มอะค่ะเก็บครบหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะตามซื้อแค่บางอย่างที่เป็นของบางทัน แต่สำหรับแอดมินอาจจะซื้อซื้อแม่งทุกอย่างอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับทิปเก็บเงินวันนี้ก็อยากจะเป็น ให้น้องๆเก็บเงินนะคะ ให้เป็นแรงบันดาลใจเนาะสำหรับคนที่ท้อๆหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ลองเอาวิธีเก็บเงินอันนี้ไปใช้ดูนะคะ อ่า ใช้ได้จริงและแอดมินก็ทำมาแล้วเนาะ อย่างน้อยก็มีตังเก็บเดือนหนึ่งสักหกร้อยบาทปีหนึ่งก็ลองนับดูนะคะ อีกหน่อยเวลาเรามีเรื่องฉุกเฉินหรือว่าป่วยอะไรเราสามารถนำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าพ่อแม่ก็ได้นะคะ จะได้เป็นที่ภูมิใจเนาะ ก็หวังว่าน้องๆจะนำไปประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็เอาโอปป้ามาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวในการเก็บเงินนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้มีแต่สาระดีๆทั้งนั้นเลย ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก็ยังไงก็ไปก่อนนะคะ มีไปส่งของแหละ บ๊ายบาย